ถ้าเราพูดถึงชมรมทวงความยุติธรรมแล้ว หนึ่งในคนที่เป็นเหมือนมันสมองคอยสั่งการและบริหารชมรมอยู่นั้นก็คือรองหัวหน้าที่มีชื่อว่าฮาเนคาวะ ฮาสุมิ เรื่องที่นักเรียนหลายๆคนอาจจะไม่ทราบเกี่ยวกับชมรมนี้ก็คือ ถึงชมรมนี้จะเป็นชมรมที่มีซึรุกิจังเป็นหัวหน้าสุดแกร่ง แต่รองหัวหน้าอย่างฮาสุมินั้น เวลาที่เธอโกรธจนเลือดขึ้นหน้านั้นน่ากลัวสุดๆไปเลย โดยเรื่องนี้นั้นถูกเล่าผ่านปากของน้องควารุว่าในตอนนั้นเธอเข้าห้องชมรมไปและพบว่ารุ่นพี่ผู้แสนดีคนนั้นกำลังวีนแตก หลังจากที่เธอถูกส่งไปพูดคุยกับเกน่าซึ่งบรรยากาศในห้องนั้นก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่แสนหนักอึ้งจนแม้กระทั่งซึรุกิจังก็ยังไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมา ส่วนเหตุผลที่เธอของขึ้นหรือองค์ลงนั้นก็มีเหตุผลที่ว่าเธอนึกว่าอีกฝ่ายบอกว่าเธออ้วน และหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ประกาศไดเอทในทันที และใช่ที่เธอโมโหนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเธอหงุดหงิดเรื่องที่ต้องไดเอทอีกครั้งนั่นแหละนะ